ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวขอแชร์นะคะหน้าจอก่อน หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของการคำนวณขนาดตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ มานะคะ ดูโจทย์ของเรานะคะ วัตถุประสงค์งานวิจัยก็คือต้องการประมาณค่าสัดส่วนของนักเรียนโรงเรียน A ที่มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะในระดับน้อยนะคะ ผลลัพธ์มี2กลุ่มคือระดับน้อยกับระดับมาก ถ้างานวิจัยเราต้องการนะคะ ประมาณค่าสัดส่วนนี้นะคำถามคือต้องใช้ขนาดตัวอย่างเท่าไหร่ เมื่อกำหนดระดับความเชื่อมั่น 0.95 ค่าสัดส่วนของนักเรียนโรงเรียน B ที่มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะในระดับน้อยเท่ากับ ร้อยละ40 ค่าความต่างร้อยละ5นะคะ คือจริงๆการศึกษาเนี้ยเขาต้องการศึกษาในนักเรียนโรงเรียน A นะ ทีนี้แต่ว่าการคำนวณขนาดตัวอย่างเนี่ย เราจะแทนค่าลงไปในสูตรได้ มันต้องมีการไปทบทวนนะคะ วรรณกรรมหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อได้ตัวเลขค่าพารามิเตอร์แทนลงไปนะคะอันดับแรกต้องเลือกก่อนว่าจะใช้สูตรไหนค่ะ สูตรนะ ถ้าเราดูมันก็คือเรื่องของการประมาณค่านะคะ ซึ่งในการประมาณค่าอันนี้มีประชากรกลุ่มเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราดูนะ option นะคะ ตัว option เนี่ย option เดี๋ยวนะคะ ลดฟอนต์นิดนึง option 3กับ4เนี่ยไม่น่าจะใช่ เหตุผลเพราะว่าเขามีค่าพารามิเตอร์2ค่านะคะ ทั้ง3ทั้ง4แสดงว่าเป็นการเปรียบเทียบค่าประชากร2กลุ่ม แต่เราดูจากตัวงานวิจัยนี้เขาไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบค่า เขาต้องการประมาณค่า เพราะฉะนั้นมีประชากรกลุ่มเดียวมันก็จะเหลือ2 option นะคะ ก็คือ option 1กับ option 2นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูอะค่ะว่าราค่าพารามิเตอร์เป็นอะไร ถ้าเราดูนะคะ จริงๆโจทย์เขาก็เขียนชัดว่าเป็นค่าสัดส่วนนะคะ ถ้าโจทย์เขาไม่เขียนเราก็ดูนะคะ ผลลัพธ์มี2กลุ่ม น้อยกว่ามาก ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเป็นตัวแปรจำแนกประเภท เมื่อเป็นตัวแปรจำแนกประเภท ค่าพารามิเตอร์ก็คือค่าสัดส่วน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลือก option 2นะคะ ทีนี้ไปต่อค่ะ ได้สูตรแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือการแทนค่านะคะ อันดับแรกเราจะแทนค่าได้ไงหนึ่งเราต้องได้ค่าวิกฤตก็คือค่า z นะคะ ค่า z จะได้มาได้ไง เราต้องกำหนดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการประมาณค่า เราจะกำหนดระดับความเชื่อมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขากำหนดระดับความเชื่อมั่นที่ 0.95 ค่ะ เมื่อกำหนดระดับความเชื่อมั่นที่ 0.95 เดี๋ยวขอให้ไปดูสไลด์นิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวไป ตรงนี้ค่ะกำหนดระดับความเชื่อมั่นที่ 0.95 นะคะ 0.95 อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงเส้นประตรงนี้ละค่ะค่ะ ถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่ง 0.95 นะคะ เราแบ่งครึ่งหนึ่งเราจะได้พื้นที่ 0.4750 นะคะ ทางซ้ายก็ 0.4750 อย่าลืมนะคะ เขาเป็นโค้งการแจกแจงแบบปกติมันสมมาตร เมื่อสมมาตรนะคะ ระดับความเชื่อมั่นอยู่ตรงกลางก็คือ1ลบอัลฟา 0.9500 แบ่งครึ่งหนึ่งก็คือ 0.475 นะคะ พื้นที่ตรงนี้ถ้าเราจำได้ในตารางนะคะ การแจกแจงแบบ Z เนี่ยเขาคือพื้นที่ B ถ้าเราไปดู เดี๋ยวนะคะ มาตรงนี้ดีกว่าค่ะ เขาคือพื้นที่ B นะคะ เขาคือพื้นที่ B เมื่อพื้นที่ B 0.4750 พื้นที่ C ก็คือ 0.025 นะคะ ทำไมเป็น 0.025 เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดมันคือ 0.5 ครึ่งหนึ่งไงคะ เพราะนั้นเมื่อ B นะคะเขาเอาไปแล้ว 0.4750 C ก็เหลือ 0.025 ซึ่งสัญลักษณ์นะคะก็คืออัลฟาหาร 2 เพราะฉะนั้นจากสูตรนี้อัลฟาหาร 2 ก็เท่ากับ 0.025 นะคะ เมื่ออัลฟาหาร 2 เท่ากับ 0.025 คือพื้นที่ C ค่า Z ก็เท่ากับ 1.96 เราได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราก็จะตอบ 1.96 ค่ะทีนี้ไปต่อนะคะ ทีนี้ค่าพารามิเตอร์นะคะ ถัดมาก็คือค่าพายคูณ1ลบพาย พายคูณ1ลบพายเนี่ยก็คือค่าความแปรปรวนนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกรณีประมาณค่าสัดส่วน ถ้าประมาณค่าเฉลี่ยสัญลักษณ์ก็จะเป็นซิกมากำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวพารามิเตอร์ถัดมาที่เราต้องทราบเพื่อแทนค่าลงไปในสูตรก็คือความแปรปรวน ความแปรปรวนก็คือพายคูณ1ลบพาย ถ้าเราได้ค่าพายเราก็จะได้1ลบพายนะคะทีนี้พายจะได้มาได้ไง เราก็ต้องไป ค้นนะคะ ตัวเลขนี้นะ ซึ่งเราก็จะไปนะคะทบทวนวรรณกรรมหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะ ซึ่งเราเจอนะคะว่ามีคนเขาเคยทำไว้ที่โรงเรียน B นะคะ ซึ่งทำไมเราเลือกโรงเรียน B เพราะโรงเรียน B เนี่ยมีนะคะคุณลักษณะของเด็กนะและเรื่องของนโยบายในการคัดแยกขยะเนี่ยที่เหมือนกับโรงเรียน A เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกนะคะว่าเราจะใช้ค่าพารามิเตอร์เนี่ยนะคะจาก รายงานวิจัยเรื่องไหนเราต้องเลือกที่มันคล้ายกับงานวิจัยเรามากที่สุด อันนี้ทำไมเราเลือก B เพราะเนื่องจากว่าเขามีนโยบายเรื่องการคัดแยกขยะเรื่อง เกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะคะเหมือนกับโรงเรียน A เราก็เลยเลือกโรงเรียน B นะคะอ่ะทีนี้ ค่าความแปรปรวนเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกแล้วพายคูณ1ลบพายนะคะ เดี๋ยวขอไปที่ Excel ก็แล้วกันนะ ค่าความแปรปรวนนะคะก็คือ มันก็คือนะคะค่าพายคูณ1ลบพายนะคะ ตัวนี้ค่ะพายคูณ1ลบพายนะคะเดี๋ยว พายนะคะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ถ้าเรากลับไปดูนะคะเขาบอกว่า ร้อยละ40นะคะ โจทย์บอกว่าร้อยละ40ร้อยละ40ถ้าเราทำเป็นค่าสัดส่วนก็คือเอา40หาร100นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็พายก่อนนะก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ40หาร100นะคะทีนี้1ลบพายนะคะเราก็คูณนะคูณวงเล็บนะคะก็จะเป็น1ลบด้วย พายก็คือ40นะคะหารด้วย100เราก็วงเล็บปิด เดี๋ยวนะคะ วางตรงนี้ก่อน ให้เห็นก่อน ค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือ พายก็คือ40หาร100นะคะคูณกับ1ลบพายก็1ลบ40หาร100เพราะฉะนั้นค่าความแปรปรวนก็คือ 0.24 เราไปดูค่ะ 0.24 นะคะ ทีนี้ เรามาดูนะคะความแปรปรวน 0.24 นะคะ ทีนี้ถามละขนาดตัวอย่างเป็นเท่าไหร่เราก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะเดี๋ยวไป copy สูตรมาก่อนนะ เพราะนั้นแทนค่าลงไปเมื่อกี้ ค่า z เท่าไหร่คะ 1.96 ยกกำลังสอง ยกกำลังสองก็คือคูณกันนะคะ ก็คือ ใส่คูณ 1.96 นะคะ แล้วก็ คูณ 0.24 นะคะค่าความแปรปรวนค่ะแล้วทั้งหมด ก็หารด้วยค่า d ทีนี้เราลองไปดูนะคะ หารด้วยค่า d ค่า d เขาว่ายังไงคะ ถ้าเราดูนะคะจากโจทย์เขาบอกว่าค่าความต่างเท่ากับร้อยละ5นะคะเพราะฉะนั้นค่า d เราก็จะแทนตัวเลขด้วยนะคะร้อยละ5มันก็คือ5หาร100นะคะมันคือ d ยกกำลังสองนะคะ เราก็คูณนะคะ5หารด้วย100เราก็ปิดวงเล็บ นะคะ อันนี้ก็คือ การคำนวณนะคะทีนี้ ลองดูสิคะว่าค่าเป็นเท่าไหร่368นะคะ368.8เราลองมาดู ก็ปัดเป็น369นะคะเพราะฉะนั้นก็เฉลย369สรุปนะคะ ข้อ1นะคะ2 3 4ก็คือเป็นกรณีการนะคะคำนวณขนาดตัวอย่างเมื่อเราต้องการประมาณค่าสัดส่วนนะคะ ทีนี้ป้ายข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไป บอกว่านะคะต้องการเปรียบเทียบอันนี้มีการเปรียบเทียบแล้วนะคะค่าเฉลี่ยคะแนนความรู้เรื่องการคัดแยกขยะของนักเรียน2กลุ่ม ค่ะ ของนักเรียน2กลุ่มนะคะได้แก่กลุ่มทดลองก็คือได้รับความรู้เรื่องการคัดแยกขยะนะคะแล้วก็กลุ่มควบคุมก็คือไม่ได้รับความรู้นะคะมี2กลุ่ม เปรียบเทียบว่าค่าเฉลี่ยต่างกันไหมทีนี้คำนวณขนาดตัวอย่างใช้สูตรไหนอันนี้ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการประมาณค่านะคะอันนี้ประมาณค่าเฉลี่ยอันนี้ประมาณค่าสัดส่วนเปรียบเทียบ2กลุ่มเพราะนั้นก็เหลือ2 option ก็คือ3กับ4เราก็เลือก option 3นะคะที่เราเลือก3เหตุผลเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะคะเราก็เลือก option ที่3ค่ะ ทีนี้แน่นอนการแทนค่าค่า z เป็นเท่าไหร่เมื่อกำหนดระดับนัยสำคัญ 0.05 นะคะค่า z จะเป็นเท่าไหร่เรากลับไปดูค่ะ ค่า z นะคะถ้าเรากำหนดระดับนัยสำคัญ 0.05 ระดับนัยสำคัญมันคืออัลฟาเพราะฉะนั้นอัลฟาหาร2 0.025 นะคะนะค่า z ก็ 1.96 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ตอบ 1.96 ค่ะทีนี้ไปบอกว่าแล้วกรณีที่เรากำหนดนะคะ1ลบเบต้าเท่ากับ 0.8 นะคะค่า z จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะมีไหม ถ้าเรากำหนดนะคะ1ลบเบต้าคือ 0.8 เนี่ย ค่ะถ้าเราไปดูตารางนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดตารางก่อนนะ เดี๋ยวนะคะขอโทษลืม ไปดูตารางสถิตินะคะ1ลบเบต้านะคะ1ลบเบต้าคือ 0.8 นะ 0.1 ลบเบต้าคือ 0.8 นะคะทีนี้เราลองดูนะคะว่าจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ ถ้า1ลบเบต้าคือ 0.8 เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะขอโทษที นะคะขอโทษทีนะคะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง1ลบเบต้าคืออันนี้ถ้าเป็น 0.9 เบต้าก็คือ 0.1 มันก็คือพื้นที่ C นะคะทีนี้ของเราถ้า1ลบเบต้าเมื่อกี้บอกว่าคือ 80% ก็คือ 0.8 เพราะฉะนั้นพื้นที่ C ของเราก็คือ 0.2 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดตารางนะคะที่พื้นที่ C เท่ากับ 0.2 เพราะฉะนั้นเราหาไปเรื่อยๆค่ะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะใกล้เคียงสุด 0.2005 เราก็จะได้ค่า z คือ 0.84 เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราก็เฉลยนะคะค่า z เท่ากับ 0.84 ค่ะ ทีนี้ถัดมาเขาถามความแปรปรวนนะคะความแปรปรวนก็คือซิกมากำลังสองนะคะเราก็ต้องมาดูความแปรปรวนจะได้มาได้ยังไงก็บอกแล้วได้มาจากการทบทวนวรรณกรรมแล้วก็รายงานวิจัยที่เกี่ยวข้องซึ่งเขาไปทบทวนมาแล้วเขาพบนะคะว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนความรู้นะคะอันนี้เราต้องการเปรียบเทียบคะแนนความรู้ใช่ไหมคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคะแนนความรู้เท่ากับ3ค่ะ3นี่คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะมันคือตัว ซิกมานะคะมันคือตัวซิกมา เมื่อกี้นะคะมันคือ ตัวซิกมานะคะมันคือตัวซิกมาคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเพราะฉะนั้นความแปรปรวนก็ต้องเป็นซิกมากำลังสองนะคะเมื่อกี้โจทย์บอกว่าคือ3เพราะฉะนั้น3กำลังสองก็คือ9นะคะอันนี้เราก็ตอบ9นะคะ ทีนี้ถามละว่าขนาดตัวอย่างจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ ตัวข้างบนนะคะก็เป็น2คูณเมื่อกี้ความแปรปรวนก็คือ9ใช่ไหมคะก็คือ3ยกกำลังสองเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ3คูณ3คูณ3ก็คือ3ยกกำลังสองนะคะแล้วก็คูณ นะคะคูณกับเมื่อกี้ z เราก็คือ 1.96 นะคะบวกz เบต้าก็คือ 0.84 แล้วมันก็ยกกำลังสองนะคะเราก็คูณเหมือนกันคูณนะคะ 1.96 แล้วก็บวก 0.84 เดี๋ยวเราใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บนะคะ แล้วทั้งหมดทีนี้ทั้งหมดหารด้วยอะไรคะ ทั้งหมดหารด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขาหารด้วยตัวผลต่างนะคะ ทีนี้ผลต่างของเราเป็นเท่าไหร่เรากลับไปดูที่โจทย์ค่ะ ผลต่างนะคะ โจทย์เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยความรู้การคัดแยกขยะของกลุ่มควบคุมเท่ากับ 13 นะคะ จากคะแนนเต็ม 20 โดยคาดหมายว่ากลุ่มทดลองจะมีค่าเฉลี่ยความรู้16 แสดงว่าผลต่างมันก็คือ 3 นะคะ 13 ลบ 16 ก็คือ 3 เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะแทนค่าผลต่างไปที่ตัวเลข 3 นะคะ 3 ยกกำลัง 2 ก็ 3 คูณ 3 ค่ะเพราะฉะนั้นสรุปนะคะ 2ทำไมเป็นอันนี้ทำไมเป็น 2 เพราะเนื่องจากว่าความแปรปรวนเนี่ยต้องเป็นเรามี 2 กลุ่มเพราะฉะนั้นความแปรปรวนก็ต้องมี 2 ค่า ทีนี้ถ้าความแปรปรวนเท่ากัน มันก็คือเอาจับบวกกันหรือว่าเอา 2 คูณก็ได้นะคะ z alpha 1.96 จากการเปิดตารางนะคะ z beta จากการเปิดตาราง 0.84 ค่ะอันนี้มันยกกำลังสองนะค่ะ ผลต่างเป็นเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เขาบอกว่ากลุ่มควบคุมเขาไปทบทวนวรรณกรรมมาได้ 13 แล้วเขาคาดหวังว่ากลุ่มทดลองน่าจะดีกว่ากลุ่มควบคุม โดยเขาคาดหวังกลุ่มทดลองอยู่ที่ 16 คะแนนจากเต็ม 20 คะแนน เพราะนั้นพอเราเอา 13 ลบ 16 มันก็คือ 3 ก็แทนค่าลงไปนี้เราลองคำนวณนะคะว่าจะได้ขนาดตัวอย่างเท่าไหร่ ขนาดตัวอย่างก็คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างต่อกลุ่มนะคะ ก็จะคือ 15.7 ต่อกลุ่ม ค่ะเพราะนั้นก็เฉลยเป็น 16 คนต่อกลุ่มค่ะเพราะนั้นสรุปนะคะ โจทย์ข้อที่ 5นะคะจนกระทั่งถึงข้อที่ 9เนี่ยเป็นกรณีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของประชากร 2 กลุ่มนะคะที่เป็นอิสระต่อกัน ทีนี้สรุปอีกทีหนึ่งนะคะว่าวันนี้เรา เรียนเรื่องอะไรนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องของการคำนวณขนาดตัวอย่างนะคะทีนี้ทำไมเราต้องคำนวณด้วยเวลาเราทำวิจัยนะคะเหตุผลเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราเอาจำนวนตัวอย่างมามากเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้คุณภาพข้อมูลอาจจะไม่ดีนะคะถ้าเทียบกับกรณีที่ขนาดตัวอย่างที่มันน้อยกว่าเราก็อาจจะสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุและถ้าเป็นการวิจัย เชิงทดลองมันอาจจะเอาคนมาจำนวนมากโดยไม่มีความจำเป็นก็อาจจะส่งผลต่อจริยธรรมในการทำวิจัยแต่ถ้าเอามาน้อยเราจะไม่ได้ข้อสรุปก็คือ การถ้าเราประมาณค่าเราจะได้ช่วงที่กว้างนะคะถ้าเราทดสอบสมมติฐานอาจจะไม่พบความต่างหรือไม่พบความสัมพันธ์ทั้งที่นะคะในความเป็นจริงเขาต่างกันหรือสัมพันธ์กันเขาเรียกว่า ตัว1ลบเบต้าหรือกำลังการทดสอบเนี่ยมันต่ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการคำนวณขนาดตัวอย่างในการคำนวณขนาดตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่าปัจจัย3ปัจจัยนี้ก็คือความผิดพลาดถ้าเราต้องการให้งานของเรามีความผิดพลาดน้อยเราก็ต้องเลือกขนาดตัวอย่างที่มากนะคะจำนวนตัวอย่างก็ต้องมาก ถ้าข้อมูลของเรามีความต่างกันมากๆก็คือความแปรปรวนมากจำนวนตัวอย่างก็จะมากถ้าเรากำหนดนะคะความต่างคืออะไรคะ ความต่างคือตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นการประมาณค่าค่ะ ถ้าเรากำหนดความต่างน้อยๆนะคะ แสดงว่าในการประมาณค่าของเรามีความเสี่ยงสูง แต่ขนาดตัวอย่างก็ต้องมาก หรือถ้าในการเปรียบเทียบค่า ถ้ากลุ่ม 1 กับกลุ่ม 2 เขามีความต่างกันน้อย ขนาดตัวอย่างก็ต้องมากนะคะ เพราะฉะนั้น 3 ปัจจัยนี้จะส่งผลต่อ จำนวนตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็น 3 ปัจจัยนี้ก็จะถูกเข้าไปอยู่ในสูตรในการคำนวณขนาดตัวอย่างนะคะ ซึ่งสูตรในการคำนวณขนาดตัวอย่างเนี่ย ก็อย่างที่บอกมันก็จะมีนะคะหลายสูตรนะ ก็เราก็ต้องเลือกตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัย ตามประเภทของตัวแปรหลักจำนวนกลุ่มของประชากร ความเป็นอิสระของประชากร แล้วก็ ในกรณีหาความสัมพันธ์ก็ต้องดูด้วยมีตัวแปรต้นกี่ตัวแปรนะคะ 1 ตัวแปร หรือว่ามากกว่า 1 ตัวแปรต้นนะคะ หรือว่ามีตัวแปรพัวพันไหม เราก็ดูวิธีการสุ่มตัวอย่างค่ะ ถ้าอย่างนั้นแบบฝึกหัดวันนี้ก็จะขอจบนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ